เป็นอ่ะ มึงโดนกูอีกแน่ เขาเล่นอย่างนี้พอดีนะ
ดังให้น้องเป็นตัวอย่างหน่อย
ฮะ
ร้องเสียงดังๆให้น้อง
ยังไงครับคองได้ไงครับคองเข้ามาช่วย
พี่ร้องเพลงไม่เป็น เออ
นี่หนูหลอกเอาตรงนี้
ดูรอครับ
ไม่ให้น้องกลับไปเอา เนี่ยคาคองอ่ะ
เออสุดยอดเลยอย่างนี้พออย่างนี้พอ ไอ้นี่ไอ้นี่ใช่รุ่นน้องไอ้
ล่วง
ที่ว่าวันนี้ดูหลิงมีความสุขเป็นพิเศษนะ มาก้มลงมาจะเตะให้ทีนะ อะไร
เว้ยผมเคยดีๆแน่นครับใช่เพราะว่ามันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่า
อะไร ได้ไหม ฮะ อะไรนะ ไหนมัน
โอ้ยกีตาร์ตัวนี้อยากจับจัง
หล่นแล้วนี่
ขอฮะ
เจิมแล้วนี่
เอ้ยใครทำหล่นของมัน
อ๋อ
มีใครจะ
ชิบหาย
นี่ อันนี้อันนี้มันหลวมเราเราเราอ้อไม่รู้ไง
ตายแล้วไปทำกีตาร์เขาหล่น
มันไม่หล่น เดี๋ยวหรอกมันหล่นปลายทางผ่านใช่ไหมได้ขอยัง
เขียน
หาเก้าอี้มา
อะยังนี่ไงยัง
ตั้งก่อนไม่ได้เครื่องตั้งมา
หืม
ตั้งอยู่ในในรถ ก็มีมีใช่ไหม
เฮ้ยลืม
ใช่
มันเจ็บที่ต้องร้องไห้
ไม่รู้พี่ตีมาถือถือพี่ก่อนแป๊บนึง ถือถือจับที่กีตาร์หน่อย พี่ไม่ได้เครื่องตั้งมา เหรอวะ
ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอก
พี่ว่าเสียงโอเคอะ แปลก ทำไมมันไม่อันนี้ ของพี่ของพี่ไม่ผ่านเนาะพี่ลองออกโทรศัพท์พี่ก่อน โทรศัพท์พี่ก่อน โทรศัพท์จับผมขึ้นหรอก ปลาทิ้งรถ
ทำไมอ่ะ
มันพังแล้วค่ะ
มันขึ้นรู้ไม่เป็น
อ๋อมันก็ดีดโน้ตเลยนี่
เฮ้ย
อยากได้อีกสักตัวตั้งไลฟ์สดอ่ะมันมีขายปะ
ไม่ขึ้นว่ะ
ไม่รู้เสียงเลยค่ะ อ๋อ มาได้ได้นี่ผู้นี่ผู้นี่เขามอง
พอฟังงี้เพราะดีเนาะ เต้นได้นะเนี่ย นี่แม่บังคับแต่งหน้าหรือเปล่า
ไม่ได้แต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเยี่ยเยี่ย
อันนี้เอหนึ่ง
ลง
อีหนึ่ง
เออเออ
เป็นไหมเป็นไหม
หนูบีหนึ่งนี่บีสอง
เป็นไหมเนี่ย อ่า
ต้องวิ่งไปเอา นั่นดีไหมเนี่ย
ที่ตั้งสาย
ใครนี่ รถใครอยู่ใกล้ๆนี้บ้าง
เอาอะไร
ที่ตั้งสายกีตาร์
มาใหม่นะให้หน่อย
อาจอทำ เพราะว่าเสียงมันรู้สึกมันแปลกๆไหม ถ้าจะระวัง
วันนี้จะมีใครร้องเพลงไอ้อยากกินตีนไก่พี่ฟังมั้งนะ เราใช่ไหม เป็นใช่ไหมเป็นใช่ไหม นะ
พี่เอพี่หิวตีนไหมลูก
ใครนะเอ้ยพริกไปไหน
เอาเพลงอะไรอ่ะ เซอรี่ นี่ดิผู้เป็น
ต้องมีคนมาเต้นระบำชาวเกาะนั่นเนี่ยพี่จากมิกอะวิ่งเต้นระบำชาว
เอ้ยไอ้พวกที่ไม่ได้จับกีตาร์ไม่ร้องเพลงเต้นอยู่ข้างหน้านะ
กำ
โลมาเตรียมด้วยนะ
เต้นทุกคนเต้น ป้าหนิงสองร้อยสิคะ ยี่สิบไม่พอ
มันสมฐานะไหมครับยี่สิบผมถามก่อน
สมแล้วค่ะ
อ่ะโอเคก็แล้วไป
ไหนอ่ะไม่มีนักร้องเลยพี่ นี่ไงคะ ใช่ไหม หนูหนูไม่ใช่นักร้องหนูเป็นพี่ก้า หนูมารับจ้างค่ะวันละยี่สิบ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวอีกแล้ว เดี๋ยวนี้กับเพื่อนเขาไม่อยากไป เท่าเดิมใหม่ไหมล่ะ เท่าเดิมใหม่ไหมล่ะ
ได้มาไม่
พี่อยากฟัง ฟังเพลงสนุกสนุกอะ อะไรวะ แนวที่เขาเล่นกัน
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ตอนนี้ถึงเราไม่หาอันนี้เหรอพี่
คิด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 
ไปหาที่นั่ง
คิดคิด
ได้ทุกคน
ฮิว
เดี๋ยวมาโทรบอกพี่เป้เนาะให้ติงมาถ่าย
เพลงสนุกมากเลยเนาะ เอาขอเพลงสนุกขอโอกาสเพลงตัวคุณ
อ่ะก็ต้องห่อหมกพวกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ติดตามยังคำของอ่ะ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเลยมามานี่
เออ
ว่าพี่ต้อง
เอาไอ้สัตว์เสือคุยโทรศัพท์เรื่องโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์สแกน
ต้องต่อไอ้น้องตาม จะได้ต่อเนื่อง นะ รู้สึกมันแบ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใส่แซ่บ
เพลงอะไรเพลงอะไร
นี่ก็อยู่นี่พกซองนพเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เป็นหวัด